สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวชามละสิบบาท แล้วก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลย วันนี้เอาอีกไหมกินก๋วยเตี๋ยวแพ้แล้วปั่นจิ้งหรีด
ไม่เอา
เอาเวียงเมาค้างเลย
ไม่ไหวว่ะ
มึงไปนอนโรงพยาบาลแน่วันนี้
นี่นี่ให้ดูให้ดูมันจะชามมันจะชามไซส์ประมาณนี้ ทีแรกเราก็กะจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันเฉยๆแหละ แต่ว่าถ้ามันจะมาขนาดนี้เราก็คนหนึ่งกินไม่ต่ำกว่าหนึ่งชามอยู่แล้ว ใครกินน้อยสุด จ่าย จ่ายรอบวงวันนี้แล้วดูมันสั่งดิ แม่งสั่งแต่มึงสั่งอย่างเดียว มันสั่งหมี่ขาวหมดเลยอ่ะแล้วผมแล้วแล้วผมอยากกินหมี่เหลือง
ทำง่ายไงทำเร็วไง
ไม่อันนั้นกูลองมึงมาสั่งอันนี้กูสั่งเพราะเพราะกูเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้สั่ง
สี่สามสี่คนเนี่ย
อันนี้แหละ สี่แปด
ร้อยโจคนเดียว
สิบสองสิบหกยี่สิบอ่ะตรงนี้ยี่สิบชามตรงนี้เท่าไหร่สิบ
สามสิบชามทั้งหมด
สามสิบชาม
เด็ก
สามสิบชามก็คือไอ้นายนะไอ้นายเท่าไหร่กินเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทอ๋อ
โจ้กินได้ไหร่
ยี่สิบไป
ยี่สิบชาม
น้อยๆไว้ก่อนถ่อมตัว
อ่ะ งั้นกูมึงคนละห้าเลยนะตรงเนี้ยนายมารับผิดชอบไปไอ้เหี้ยนี่
กูไม่เชื่อไอ้หนึ่งอะหนักสุดเชื่อกูดิ
นี่มึงทำรายการอะไรเนี่ยกินจุเหรอ
เออ
แล้วก็อันนี้คนหนึ่งเด็กฝึกงานผมกินน้อยจ่ายนะ
เอ้ย ผมกินเยอะ
อ้าวดีมากดีมากกินเยอะ
พี่จะต้องเสียตังค์
เออพี่ไม่ต้องเสียตังค์ถูกต้อง
เอ้า
แต่ร้านเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยว
อะไรวะ
ตรงนี้ตรงนี้สิบชามก็คือรับผิดชอบกันแนนสองคน
ฮะ
คนละห้าถูกป่ะ
อันนี้
ไม่เกี่ยวกับเรา
เราต้องมา
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราอันนี้ของฝั่งโน้น
อ๋อนี่ไม่เกี่ยวกับเรานะ
แล้วเราสั่งอย่างเรายัง
สั่งแล้ว
สั่งไปแล้วสั่งแยกไปแล้ว
สองชาม
เฮ้ยมันกินกันแล้วอ่ะมึงกินกันแล้วเหรอ
เอาแล้วไม่รอแล้ว
ไอ้นี่หิวมึงกินหมดแล้วเหรอไอ้เก้นี่หมดไปชามแรกแล้วก็เดี๋ยวเรานั่งกินข้าวนะครับเดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้แล้วกันอันนี้
สองชามเอง
ไอ้นายเพิ่งชามที่สองกำลังชามชามที่สองอยู่
กูชามแรก
ไอ้โจเนี่ยเพิ่งชามแรก
ชามแรกชามแรก
ของผมนี่คือชามที่สองแล้วนี่กินชามที่สามอยู่นี่มาเงียบพวกมึงมาแต่ปรุงไงโหยเหรอสายโหยเหรอ
เห็นเงียบๆแต่กินดูเหมือนกันนะ
ธรรมดา กูบอกแล้วอย่าดื้อ
สายโหยสายโหย
อย่าประมาทผู้ชายคนนี้กินเงียบไอ้เนี่ย
อืมอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ไปแล้วห้าชามที่หกกันจะเริ่มนี่พอกล้องหันมามีพักดึงหน้าด้วยไอ้สัตว์
ก็มันหมดพอดี
ไปแล้ว
แปด
แปดชามมาโจ้อะไร
ชามที่หก
ชามที่หกไอ้นาย
นี่หกกำลังหก
เยสเจมมันกินเร็วกูวะดูคนนี้เด็กฝึกงานกี่ชามแล้วครับอะไรชูสองนิ้วอะไรไม่เอาถามกี่ชามแล้ว
สอง
อ๋อสองชามไปไหนสู้ตายเหรอ
ไม่ใช่กำลังรอเขามาเสิร์ฟ
ฮะ
อันนี้พี่
เอามีเหลืองครับ สิบสิบก็ได้
สิบก่อนเริ่มแผ่วเริ่มแผ่ว
ไม่ไม่ก็เดี๋ยวคนอื่นนี่ไงไม่ไหวไง
ไม่ไม่ไม่ต้องเผื่อคนอื่นเลยมึงสั่งกินคนเดียวเลย เบียร์สิบชามนี่มันเท่ากับก๋วยเตี๋ยวกี่ชามอะกูว่าอันนี้จะประมาณ สี่ห้าชามอะ น่าจะประมาณสี่ห้าชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสัดส่วนเท่ากับก๋วยเตี๋ยวธรรมดาชามหนึ่ง
ตอนนี้ในกระเพาะมึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
จะเต็มเลยไอ้เหี้ย
ในกระเพาะคุณมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสิบยี่สิบ
เฮ้ย
สามสิบกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สี่สิบเกือบครึ่งละ
เรื่อยๆวะ
กลัวครับเจ็ดสิบแล้ว อิ่มเฉย
เมาจิ้งเมาจิ้งดีดอ่ะ
เออ
มึงว่าถ้าเกิดเมื่อวานเราชวนไอ้ปอนมาปั่นจิ้งหรีดจะเป็นไงวะ
อ้วกอีก อยู่ตรงเนี้ยพุ่งเนี่ย
เลี้ยงเบียร์ก่อนเลย
ไม่ต้องเมาเบียร์บอกปอเวลาไม่มีตังค์มึงปั่น ปั่นติ๊กบัส
แม่ถามกันเลยกินข้าวก่อนเปล่า ไอ้เหี้ยเครื่องเครื่องเริ่มอืดคือต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนน่ะไม่มีใครเป็นสายกินจุเลยแต่ทะลึ่งไงทะลึ่งอยากแดก
ความเท่าเทียม
ดูดูเด็กฝึกงานเด็กฝึกงานกี่ชามแล้วครับ
อะไรนะพี่
กี่กี่ชามแล้วครับ
ห้าชามพี่
เฮ้ยก็ไม่ธรรมดา
พอกิน
กระเพาะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบอุ้ยยี่สิบ ยอมมายอมมายอมมา
ให้เขาไปไอ้เหี้ย ตอนตอนบอกว่า อยู่ กินกินแข่งกันเปล่าเนี่ย ไม่เอาแต่ตอนเนี้ยจะมาข่มคือแบบว่า
เขาเขามาไงรอบเขามา
ไม่ได้โคมมันยังไม่แค่ถึง
นอกสนามทำเก๋าไง
นี่แหละอะไรวะเรียกว่าอะไรวะรอบมารอบมา
นี่รอบนี้เป็นหมี่เหลืองครับจริงๆผมอยากกินหมี่เหลือง แต่โจ้แม่งมาถึงแม่งสั่งสามสิบชามแม่งสั่งหมี่ขาวหมดเลยไอ้เหี้ย
เน้นไวเน้นไว
เออพูดถึงหมี่ขาวมันมันไวนี่หว่านะกินไว มับเขาให้อะไรอะโจ้
คลาสสิก
เอาสิอะ สองสี่ห้า
สิบ
สิบละ
เท่าไหร่แล้ววะ
กี่ชามละกี่ชามละ
ห้าหกกำลังจะเจ็ดเองเนี่ย
เฮ้ยมึงก็พอกูแหละงั้นนะ
กูรอช่วงไงรอช่วงรอช่วง
พอกันนะพอกันก็เดี๋ยวเราซัดต่อมีเหลือง อะไรแล้ว
สิบสาม
นี่เท่าไหร่ของมึงอ่ะ
สิบสาม
นับดิสามห้าสิบสามอันนี้อะไร
สิบพอดี
นับดิอันนั้นสามอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าโอเคสิบพอดีนี่อะไร
แปด
โอเคนายแปดนับเหลืองกูนี่สอง สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แปดเก้า
นี่
อันนั้นไม่เกี่ยว
นี่เก้าหนึ่งสิบ
อันนั้นไม่นับเป็นไง
มึงกินไปกี่กี่เปอร์เซ็นต์ในกระเพาะแล้ว
กูอ่ะห้าสิบไป
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ห้าสิบห้าสิบ
สี่สิบพอ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันเนี้ยอันนี้มึง
กู กูหกสิบดีกว่าหกสิบเจ็ดสิบประมาณ
อันนี้แหละสิบสาม
สาม
ถ้าหมอมึงกินไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแสดงว่ามึงกินได้อีกประมาณสิบสามชาม
กินได้
น่าจะเกินน่าจะเกิน
เย็ดเย็ด
มันได้ว่ะ
ก็ถึงบอกไงว่าสิบสิบ
ถึงไหม
กินได้กินได้ยี่สิบชามเลยธรรมดา
ที่สั่งไปตะกี้อะ พอเหรอ
มึงกินข้าวล่าสุดวันไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่โหยโหย มึงเหลืออะไรนะ
กูหกสิบเปอร์ละ
หกสิบเปอร์อันนี้มีเท่าไหร่ฮะอันนี้
เออ หกสิบหกสิบห้าเกือบเจ็ดสิบละ
อันนี้อันนี้อันนี้สิบชามใช่ไหม
ใช่สิบ
สิบชามแสดงว่ามึงกินได้อีกประมาณ
ประมาณห้าชาม
หกสิบพ่อมึงอะห้าชามไอ้สัสเหลือสี่สิบเปอร์มึงน่าจะกินได้ประมาณเจ็ดแปดชามอะ
เออได้ประมาณนั้น
อ่าไอ้นายเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะกินได้สักสิบชามอ่ะ
สิบชาม
แต่ ถ้าเกิดศึกศักดิ์ศรีมันจะมี buff จากที่กูกินได้แค่เจ็ดแปดชามที่มึงบอกใช่ป่ะ
อ่า
อาจจะถึงสิบสิบห้ายี่สิบเลย
สิบหกยี่สิบ
เจ็ดเย
แต่ศึกแบบเสียไม่ได้อะก็อย่างเมื่อวานเนี่ยที่เราปั่นจิ้งหรีดกันนะใช่ป่ะ
เออ
กูไปตั้งแต่รอบที่สองแล้วแต่ว่าศักดิ์ศรีไง
ไม่เมื่อวานก็ศักดิ์ศรี
ฝืน คือฝืนได้เต็มที่เลยคือแปดแล้วก็หมอบเลย
โบกี่ชามแล้ว
หกเอง
หกเอง
หกชามเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
พักก่อน
ไม่เอาพักก่อน
เก่งแล้ว
ก็ ถ้าจะแดกกันสักขนาดนี้ก็กูเลี้ยงก็ได้นะมื้อเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณครับเจ้าภาพ
กูอย่างงี้บัฟกูเยอะเลยกูอีกสักยี่สิบยังไหว
กูอะเกิน limit ตัวเองละ
โอ้โห
เพราะปกติอะกูจะประมาณสักสี่ชามสามสี่ชามกูจะไม่กินละตรงนี้ก็ประมาณสี่สิบชามแล้วบนโต๊ะนี้สี่สิบชามก็ตีเป็นเงินก็ชามละสิบบาทก็สี่ร้อยอันนี้
ก็นี่ไง
ถามไปนะครับที่นี่เคยเคยมีคนมากินเยอะสุดกี่ชาม
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
ไอ้คือไอ้เคนไอ้อ้วนแน่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
เออก็มึงเล่าให้ฟังอยู่เมื่อวาน
เออ
มันมากินวันไหนครับ
นั่นแหละวันที่โพสต์นั่นแหละ
เจ็ดสี่นี่คือกินคนเดียววะ
ไม่เจ็ดคน ก็คน แต่ไอเคนอะ
โอ้ยเจ็ดคน
ไอเคนมันบอกว่ามันกินไปยี่สิบเอ็ดชาม
คือไอคนที่มากินเจ็ดสิบสี่นี่คือ ไม่ใช่ใครน้องๆเราเอง <laughs> แล้วมันก็มาบอกเราต่อพี่ร้านนี้
ถ้าแบบคนเดียวเลยนะ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองคือคนเดียวกินมากสุดยี่สิบสอง
เนี่ยมึงก็ถล่มเขาไป
เฮ้ยไอ้หนึ่ง
โอ้ยเกินแล้วพี่เกินแล้วเกินแล้วอันนี้เดี๋ยวจะเกินยี่สิบสองแล้ว
ไอ้หนึ่งยอมไม่ได้ปะ
ของผมนี่คือ mission complete แล้วนะครับสิบชามผมก็จะเอาแค่นี้พอเพราะว่าผมไม่ไหวแล้ว
ใช่เพื่อนหรือเปล่าคนนี้เจ็ดสิบสี่ชามเนี่ย
ไหนผมดูหน่อย ใช่ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้เนี่ยคือคนที่บอกกับพี่พี่ต้องมากินร้านนี้ไอ้นี่แหละ เจ็ดสิบสี่ชามไอ้เคนเลยก็เดี๋ยวจะ
เอาเพิ่มมั้ยล่ะ
กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมถอด gimbal ออกแล้วนี่อยู่นี่
ถ้างั้นมึงกดไปสิบห้าเลย
กินแบบ
เออกดสิบห้าเลย
เต็มอ่ะคือแบบกินกัน
เห็นไหม มันแบตหมดละ
เก่ง
ใช้ไม้จับธรรมดาของโซนี่ ที่ร้านเขาบอกว่าสถิติที่กินเยอะที่สุดก็คือเจ็ดสิบสี่ชามแต่ว่านั้นเขากินกันเจ็ดคนเจ็ดคนใช่แต่ถ้าเกิดว่าเอาเป็นแบบ solo player เลยกินคนเดียวเคยกินมากสุดยี่สิบเอ็ดชาม
ใช่ใช่
อ่าฉะนั้นแล้ววันเนี้ยเรามาห้าเราจะกินเป้าหมายคือกินให้เกินเกินปะวะเฮ้ยไม่เกินเรากินไม่เกิน
ไม่เกินเจ็ดสิบสี่แต่ว่าจะให้ไอ้หนึ่งอ่ะล้มสถิติเจ็ดสิบเอ็ดชามเนี่ย
เออ เออ ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ด
ล้มให้ได้ เออยี่สิบเอ็ดเออ
ก็คือเรามาห้าคนเรากินไม่ถึงเจ็ดสิบสี่ชามหรอกแต่ว่าเราจะเอาแบบ solo player เนี่ยที่เขากินคนเดียวยี่สิบเอ็ดอะ หนึ่งจะรับผิดชอบกินให้เกินยี่สิบเอ็ดใช่หรือไม่
ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ
กูเหรอ
ต้องมึงแล้วล่ะเพื่อนฝากความหวังไว้ที่มึงเนี่ย
เออ
สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ห้าชามที่มึงสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นยี่สิบสองแล้ว
เออ เออเอ้ยเอาว่ะล้มว่ะ
เชียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราปริ้นกระดาษ เอ สี่ หน้ามึงอะ Hall of Fame เดี๋ยวแปะตามมุมร้านแล้วว่าไอเนี่ยคือแชมป์ร้าน
เออ
ก็ร้านก็อาจจะไม่อนุญาตแต่เราสถาปนาตัวเอง
แล้วเวลามึงถ่ายรูปยืนเป็นแชมป์อะมึงทำท่านี้นะ
สถาปนาตัวเอง
คลาสสิก คลาสสิก
อ่าคลาสสิก อะไร
พอดีพอดีเรารู้จักกับคนในนั้นใช่ป่ะ
อ่า
ที่ว่าเขากินไว้กี่ชามอ่ะ
เจ็ดสิบสี่
ใช่ป่ะเดี๋ยวถามมาว่าส่วนตัวเขากินไว้เท่าไหร่คือเอาชัดๆเลยฮัลโหล
มันให้เปิดกล้อง
สถิติส่วนตัวของมึงกินไว้กี่ชามนะยี่สิบเอ็ดป่ะที่ร้านเขาบอกไว้ว่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเหรอยี่สิบสองนะโอเคโอเคเดี๋ยวพวกกูจะล้มสถิติยี่สิบสองชามมึงอะอะไรหรอก
ไอคนที่มันกินยี่สิบสองชามมันบอกว่ามึงไม่มีทางกินถึงยี่สิบหรอกตอนนี้มึงถึงยี่สิบยัง
เนี่ยอีกสามเนี่ยเห็น
เออเนี่ยมึงถึงแล้วเพื่อนคือเอาจริงแล้ววันนี้ถ้าเกิดแม่งจบด้วยแม่งจบด้วยการปั่นจิ้งหรีดอะจะเป็นที่อะไรที่ฮามาก
ไม่ฮาดิ ตายล้าวเนี่ยเนี่ยที่ล้าว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้
พอยัง
กูอิ่มแทนมึงเลยอะ
พอยังอ่ะ
อิ่มแทนมึงเลยอะกูอิ่มแทนมึงเลยอะ
มึงจะกินเหรอ
ก็มึงพอแล้วไง
สู้เขาเพื่อน ชามสุดท้ายเพื่อน ชามสุดท้ายเพื่อน สู้สู้แล้วสู้สู้ เดี๋ยวกูนับของกูรอเลยอันเนี้ยสิบอะไรเท่าไหร่
สิบห้า
อาโจ้
สิบเจ็ด
อันนี้ยี่สิบสาม
โอ้ยชนะไอเชนแล้วเนี่ย
พี่ครับคิดตังค์ด้วยครับ
แปดร้อยห้าบาท
แปดร้อยห้าบาท ไอโบจ่าย
ไม่มีตังค์
โอ้โหดูเลยกินข้าวไม่มีตังค์ด้วยพี่มีสแกนไหม
ก็ที่รักเป็นคนจ่ายไง
โอเค นี่นี่นี่คนนี้คนนี้เยอะสุดครับ
คนที่ไม่พูดอ่ะ
ลุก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 
เอ็ม วี พีเอ็ม วีพี ไม่ไหวแล้ว
ลุกลุกให้เขาดูหุ่นหน่อยลุกให้เขาดูหุ่นหน่อยพี่มันตัวนิดเดียวเองมันกินอ่ะ
เย้แก โดดเด่นโดดเด่น
ไปยืนข้างหน้าเลยไอ้เหี้ยมีมีถ่ายรูปด้วยว่ะ
<laughs> โดดเด่นโดดเด่นไหนมึงทำท่าคลาสสิกดิเขาถ่ายรูปมึงอะเออนั่นแหละต้อง คลาสสิก
สัมภาษณ์คนกินใช่ป่ะเป็นไงบ้างครับเพื่อน
อิ่มครับ
รู้สึกภูมิใจไหม
กูมากกว่าเข่งกูภูมิใจแล้ว
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับจบแล้วครับภารกิจของเราในวันนี้ กะว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวชิวๆแต่ก็ไม่ชิวซะงั้นวันนี้ก็ทุกคนก็อิ่มกันไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
นี่คือชื่อร้านเขาใช่ปะ
ไหนวะ
แซ่บ
อ๋อใช่ร้านเขาอยู่นี่ เห็นชื่อร้านนะวะเออใช่แหละโอเคใครจะมากินก็ถนนเก้ากิโลนะครับชลบุรีศรีราชาไว้เจอกัน
แซ่บแซ่บ อนุสาวรีย์
ไป
บาย